พระมหากษัตริย์ไทย ราชวงศ์สุพรรณภูมิ สมเด็จพระไชยราชาธิราช พระมหากษัตริย์ไทย รัชกาลที่ สิบสาม แห่งอาณาจักรอยุธยา สมเด็จพระไชยราชาธิราช เป็นพระมหากษัตริย์ไทย รัชกาลที่ สิบสาม แห่งอาณาจักรอยุธยา รัชสมัยของพระองค์โดดเด่นสำหรับการหลั่งไหลเข้ามาของพ่อค้าและทหารรับจ้างชาวโปรตุเกสและเทคโนโลยีการสงครามสมัยใหม่ตอนต้น สมเด็จพระไชยราชาธิราช พระราชสมภพราว พ.ศ. สองพันสี่สิบสอง เป็นพระโอรสในสมเด็จพระบรมรามาธิบดีที่สอง ที่ประสูติแต่พระสนม ในปี พ.ศ. สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ขณะพระชนมายุราว สามสิบห้า พรรษา ได้ปราบดาภิเษกโดยสำเร็จโทษสมเด็จพระรัษฎาธิราชแล้วขึ้นครองราชย์ ในเอกสารของชาวโปรตุเกสกล่าวกันว่าในปี ค.ศ. หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีความเป็นไปได้ที่พระองค์อาจเปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์ นิกายโรมันคาทอลิก โดยมีนามสกุลทางศาสนาว่าดงจูอา ซึ่งนอกจากนี้ก็ไม่มีเอกสารอื่นใดที่ยืนยันเกี่ยวกับการเปลี่ยนศาสนาในครั้งนี้อีก คำให้การของชาวกรุงเก่าระบุว่า สมเด็จพระไชยราชาธิราชมีพระมเหสีสองพระองค์คือ หนึ่ง พระมเหสีจิตวดี และแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ จากราชวงศ์อู่ทอง สมเด็จพระไชยราชาธิราชมีพระราชโอรสที่ปรากฏในพงศาวดารสองพระองค์ ประสูติแต่นางพระยาแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์คือ สมเด็จพระเจ้ายอดฟ้า ได้ครองราชย์หลังจากพระไชยราชาธิราชสวรรคตไม่ถึงสองปี ก็ถูกขุนวรวงศาธิราชสำเร็จโทษ สอง พระศรีสินยังถูกเลี้ยงไว้หลังจากสำเร็จโทษสมเด็จพระยอดฟ้า ต่อมาเมื่อขุนนางฝ่ายพระไชยราชาได้สังหารขุนวรวงศาและท้าวศรีสุดาจันทร์ที่คลองสะบัว พระศรีสินได้อยู่ในเหตุการณ์แต่รอดชีวิตกลับมาได้ในรัชสมัยของพระมหาจักรพรรดิ พระศรีสินได้กบฏต่อสมเด็จพระมหาจักรพรรดิจนต้องปืนสิ้นพระชนม์ พระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรระบุว่าหลังทำสงครามกับเมืองเชียงใหม่แล้ว สมเด็จพระไชยราชาธิราชเสด็จยกทัพหลวงกลับมายังกรุงศรีอยุธยาแล้วสวรรคตระหว่างทาง อย่างไรก็ดีบันทึกของพ่อค้าชาวโปรตุเกสที่เข้ามาในอาณาจักรอยุธยาในสมัยนั้น ชื่อเฟอร์ดินานด์ เมนเดส ปินโต กลับระบุว่าแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ ซึ่งลักลอบมีความสัมพันธ์กับพันบุตรศรีเทพ หรือขุนวรวงศาธิราช พราหมณ์ผู้คุมหอพระได้ลอบปลงพระชนม์พระองค์ด้วยยาพิษในปี พ.ศ. สองพันแปดสิบเก้า ซึ่งเป็นข้อมูลหลักในบทภาพยนตร์เรื่องสุริโยไทย